ลพบุรี
ลพบุรี อ่าลพบุรีกินก่อนนะลูกนะอย่าเพิ่งไปไหน อันนี้ตาหนูเขียนเองป่ะ เกิดจากการนอนดึก อ๋อไม่ใช่
ยังอ่านไม่ออก
อ่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มา <coughs> มากิน มะม่วงน้ำปลาหวานอีกแล้วนะครับผม ร้าน ร้านดังนะครับผม จากปีที่แล้วนะครับผม ที่บ่าวนิพนธ์ได้มารีวิวนะครับผม กับ <coughs> มะม่วงน้ำปลาหวาน เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันนะครับเนี่ย โอ้โห ดูคิว เขาขายราคาถูกมากนะผม อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับทุกคน ดูครับ
ชลบุรีไปแล้ว ปราจีนบุรี
อ่าปราจีนบุรีค่ะ
สองลูกยี่สิบบาทพร้อมน้ำปลาหวานอีกสิบบาท เป็นชุดละสามสิบบาทนะครับผม ชุดหนึ่งก็จะได้ประมาณลูกมะม่วงสองลูก แล้วก็น้ำปลาหวาน หนึ่งชุดนี่อย่างนี้ก็สองชุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สามชุด
คิวอย่างเยอะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีสิงห์บุรี
สิงห์บุรีอ่ะ
โอเคสิงห์บุรีแล้วใครรู้ครับจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี
อย่าเพิ่งไปนะสิงห์บุรี
สามชุด
สามชุดเก้าสิบเพิ่มเมื่อวานสิบบาท เป็นร้อยหนึ่งครับพี่ เก้าสิบ
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีมีอะไรลูกตอบ
ชนไปแล้วตอนนี้อยู่ที่สิงห์บุรีสิงห์บุรีเขามีสิทธิ์ได้ร่มตอนนี้
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับ
จันทบุรี
ไปแล้ว
มะม่วงก็จะมีสองขนาดนะครับผม มีเปรี้ยวมันกับเปรี้ยวเลยครับ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับ มันก็ประมาณเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากนะครับผม อร่อยครับเจ้านี้
แม้ตกใจที่จะเดินมาตอบ
จันทบุรีไปแล้วอยู่ที่เพชรบุรี
สองลูกยี่สิบบาทสิบบาทชุดละสามสิบบาทครับ
สามหนุ่มสามมุมครับ
สามสิบบาทเลยครับพี่
แล้วตอนนี้อยู่ที่เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีตอบลูก
ราชบุรีไปแล้ว
เราได้โอ่งมาหลายใบแล้ว
ชุดละสามสิบบาทครับสองลูกกันระหว่างครับ
พ่อยังไม่มาใช่ไหมครับ ไอพี่ผู้ชายตัวใหญ่ยังไม่มาใช่ไหม อ๋อ
วันนี้มีน้ำมะนาวมาฝาก
พี่ครับ ใช่พี่เดี๋ยวอีกชุดนึง เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรีตอบครับจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี ตอบครับ
เปรี้ยวมันสองชุด
อ่าที่อยู่ที่ใคร
เพชรบุรีค่ะเพชรบุรี
ร้าน
ที่ไหนยกมือครับ
<coughs> ยังขายที่เดิมนะผม ขายที่เดิมมาปีที่แล้วนะจะอยู่ สะพานข้ามคลองพอดีเลยนะผม
ใครตอบเพชรบุรีครับ
งานมีถึงวันที่ห้าธันวาสองห้าหกหกเลยนะผม
ตอบสิครับ
สามารถแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม
ไปแล้ว
สองลูกยี่สิบบาทสิบบาทชุดละสามสิบบาทครับ
อ่า
ทำเป็นไม่ใช่
แวะก่อนได้นะครับพี่ชุดละสามสิบบาทจ้า
เพชรบุรีนะคะที่
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมาชุดหนึ่งนะ
เพชรบุรี เพชรบุรี เพชรบุรีนับครั้งที่สองครับมีใครไหมครับใครทราบไหมทราบไหม ไม่รู้แล้วครับอ่ะโอเค
เพชรบุรีนะคะที่สามมาเลยค่ะ
เป็นสามสิบบาท
มาเลยครับมาเลย
พี่เอา
ไปเลยไปได้ร่มงงมาก
อ่า
นี่แถวยาวครับผมต้องขยับมาเรื่อยๆครับ
แจกครับ อุทัยธานีแล้วมาเที่ยวเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าชอบมาก
อาแจก
หาหน้าครับโอเค
สามสิบครับ ได้เลยประมาณครับ
แค่นางเอกงงเลยเห็นไหมมาจากอุทัยใช่ไหม
นะพี่
ขอบคุณค่ะ อาแจกอีกหนึ่งรางวัล
อ่ะแจกหนึ่งรางวัล แจกหนึ่งรางวัล
ค่ะ
ใครทราบบ้าง
สิบครับ
ค่ะ
โครงการบ้านมารวยของเราที่มาเปิดบูธเนี่ย
เกียร์กี่ชุด
ค่ะ
มีทั้งหมด
เกียร์ เกียร์เลยประมาณครับ เกียร์เลยประมาณครับ
มีโครงการ
โอเคมีอะไรบ้างเออ
อ่ามีอะไรบ้าง มีโครงการอะไรบ้างมีไหม
มาใครตอบได้รับไป
ใครตอบได้อ่าให้สังเกตเดี๋ยวมองไป มีอะไรบ้างลูก
ของพี่สองชุดใช่ไหม
ตอบให้ครบนะตอบให้ครบ
โครงการแรก มารวยอะไรรับโบชัวร์ดิรับโบชัวร์หยิบโบชัวร์เร็วเร็วเร็วหยิบโบชัวร์
พี่มีแบงค์ย่อยไหมพี่
มีโครงการอะไรหนึ่ง
มีแบงค์สองร้อย
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย ฮะ
ของพี่เปรี้ยวเลยประมาณ
ไม่ไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่
ผสมกันนะพี่
มีโครงการอะไรบ้างมารวยอะไร
พี่เอากี่ชุด
มารวยอะไรคะใครตอบได้รับไปเลย
พี่เอากี่ชุด
มา มาเดินมา
อ่ะหนึ่งแล้วอะไรอีกอีกสองอะไร อ่ะมาเลยได้ น้องตอบก่อนจริงๆ
เปรี้ยวเลยประมาณพี่
เอาเหรอ
มาเลยลูกมาแม่มาด้วย
เปรี้ยวเลยประมาณครับ
พี่ชายมาด้วย
พี่เอากี่ชุด
อุตส่าห์เชียร์เป็น วงดุริยางค์แล้วเนี่ย
สามสิบครับ
หน้าตาดีกว่าดำเยอะเลยนะคุณ ไปเอารับอ่ะ
ชุดละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับทุกคน
พี่เอาเปรี้ยวเลย
ขอบคุณค่ะ
แบบ ลูกละสิบบาทอะลูกใหญ่มาก
พี่เอากี่ชุด
โอเครับไปเลยทีเดียวมีบ้านยังครับคุณแม่
สับไม่หยุดเลยอะ
มีแล้วแล้วนะถ้ากลับไปเนี่ยคุณแม่จะบอกถ้าเกิด
บอกเลย แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม งาน
บ้านจะซื้อที่ไหนครับ
มีถึงวันที่
เปรี้ยวมันครับ
<coughs> ตั้งแต่วันนี้นะครับผม จนถึงวันที่ห้า ธันวาเลยนะครับผม
โอ้ย
สองห้าหกหกนะครับ
ขอเสียงปรบมือครับขอบคุณมากครับโชคดีโชคดีโชคดี
ขอบคุณค่ะ
ได้พี่
ยอดมากจริงๆนะคะ
สิบบาทได้สองชุดได้สิบบาท
เยี่ยมเลยได้รับร่มคันใหญ่จากโครงการบ้านมารวยไป
เพิ่มประมาณ
ใช่แล้วค่ะ
งานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม งานเป็นงานประจำปี
แจก
งานใหญ่มากนะครับผม
ทุกรอบแบบนี้ง่ายบ้างยากบ้างเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม
เดินหน้ามาได้เลยนะครับ ขยับเข้ามา
ไม่ใช่ว่า
ขยับมาเลยนะครับผม
รับรางวัลแล้วมารับแล้วไปไม่ใช่แต่เราอยากให้มาถ่ายรูปมาอยู่ในกิจกรรมเรา
ใช่แล้ว
โอ้ยทักทายสวัสดีทักทายดร
ครับเพิ่มประวัติด้วยเพิ่มประวัติด้วย
นวรัตน์สุขมูล ด้วยครับ
เป็นเจ็ดสิบบาทพี่
ขอบคุณมากนี่คือผู้ก่อตั้งโครงการบ้านมารวย
ค่ะ
ผู้บริหารเป็นประธานเลย
ใช่
นะครับ ปีนี้ไม่น่าจะงานที่มากๆครับ
ค่ะ
ภูมิใจมากที่ท่านเล็งเห็นเราสองคนนะครับ เรากำลังผู้ใหญ่เรา
ถือว่าน้ำผึ้งดีกว่าหรือว่าพี่เบา
อะไรผู้ใหญ่ ฮะ
แซวเล่นนะคะ
นะครับตอนนี้ผู้บริหารนะครับผู้ก่อตั้งโครงการบ้านมารวยนะครับประธานคณะกรรมการฝ่ายยุทธศาสตร์บริษัทมารวยเรียลเอสเตทจำกัด
ขยับมาเลยนะครับขยับมาเลย
ดรนร ครับนี่ตัวจริงเสียงจริงวันนี้เดินทางมานะครับ
ร้านดังครับผมงานร้านพี่เขาก็จะ
ปีถือว่าสามสิบสองปี
ขาย ตามงานประจำปีนะครับผม
เคียงข้างจังหวัดฉะเชิงเทรามาตลอดสามสิบสามปีภูมิใจมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะซึ่งแน่นอนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดละกันค่ะที่สนอกสนใจมีแผนอยากจะจองบ้านอยากจะซื้อบ้านนะคะ
ถุงละสิบบาทนะน้ำปลาหวาน
เชิญแวะเวียนแล้วก็ตรงเข้ามาที่นี่กันก่อนได้กับโครงการมารวยค่ะ
นะครับกับโครงการบ้านมารวยอย่างที่บอกโบทุกวันว่าทุกครั้งที่เรามาเจอกัน
ค่ะ
สโลแกนของเราคือว่าเริ่มต้นชีวิตดีๆได้ที่บ้านมารวย
ใช่แล้วนะคะก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตดีอยู่แล้ว
ม่วงยังไม่มานะครับรอสักครู่นะครับใกล้หมดนะครับ
เออ
ใช่
นะคะก็ต้องโครงการบ้าน
มาก่อนได้ก่อนนะครับ
มา
มารวยเท่านั้น
พี่
ยังมีอีกเยอะใช่ไหมครับ
การคุณภาพ
มีเยอะใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ว่าจะ
ม่วงมาแล้วครับ
เป็นเรื่องของติดกับมอเตอร์เวย์
ใช่ค่ะ
ใกล้กับโรงพยาบาลพุทธโสธัร
ม่วงมาแล้วคร บร้อยตันคร
ใกล้กับั
บพันตันครับ
สิ่งประสงค์โรบินสัน
แล้ว
ค่ะ
ให้ทุกวันคือการพักผ่อน
ขายดีขายดีครับ
นะครับมาพักที่นี่ครับมาอยู่ที่นี่กับครอบครัวบ้านมา
มาแล้วมาแล้ว
มา
รวย
เอาละค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็จัดหนักจัดเต็มทุกๆวันค่ะซึ่งก็จะมีการแสดงนะคะแล้วก็วันนี้ท่านใดที่อยากจะได้รับแม่ไม้มงคล
พี่สวัสดีครับ
นะคะเพียงแค่กดไลค์กดแชร์เพจนะคะ
มาอีกแล้วเจอกันทุกปีนะครับ <laughs> มาแล้วพี่มาแล้วเห็นไหมนะ
โครงการ บ้านมารวยนะคะก็จะได้รับไปเลยค่ะ
พี่แกไปเอามะม่วงอยู่นะเมื่อกี้
มงคลนะคะจากโครงการ
<laughs>
มารวยนั่นเองค่ะ
นะครับแล้วเรื่องของ
ขายดีเหมือนเดิมครับ <coughs> ปีที่แล้วก็ขายดีปีนี้ยังปังเหมือนเดิมนะครับ
ท่านใดที่แบบ หลักนะครับว่าเราจะผ่อนยังไงแบบไหนเราให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องของสินเชื่อฟรีด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ครับแล้วก็มาทีเดียวคุ้มค่าเลยกับโครงการบ้านมารวยของเรา
ถูกต้องเลยนะคะก็เนาะมีหาโปรโมชั่นนะคะหลากหลายโครงการเลย
สามสิบบาทครั บ สามสิบบาทเองสองถุงครับพี่
มาให้
ชิวอยู่ครับ
รู้นะคะแล้วก็ให้ความรู้กัน
แถว แถวยาวมากครับผม
ของการเอ่อกู้บ้าน
ยาวประมาณสามสิบเมตรเลยนะครับผมแถว
แน่นอนนะคะก็ที่อยากจะอยู่บ้าน
มาตั้งแต่สามโมงไม่หยุดเลย
<laughs> ขายดี ปีที่แล้วก็ขายดีปีนี้ก็ขายดีเหมือนเดิมนะครับผม ราคาถูกครับลูกใหญ่ๆด้วย
มานั่งตรงนี้ได้เลยนั่งกับผึ้งบ้างถ่ายเซลฟี่กับน้ำผึ้งบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าเห็นพี่แกบอกว่า แกมีสวนมะม่วงเองนะครับผมสวนญาตินะ
น้องชายครับ
อ๋อเป็น
สี่มุมเมือง
อ๋อมี
โมโอ๊ตครับร้านโมโอ๊ต
อ๋อ
จะเอาติดต่อมาได้เลย
ติดต่อได้เลยนะผมที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผม
ถูกกว่าทุกที่แน่นอน
ถูกกว่าทุกที่แกบอก อยู่ล็อกที่เท่าไหร่นะครับผม
นะครับ
สี่มุมเมืองอยู่ล็อกที่เท่าไหร่นะร้าน
อยู่ซอยสามครับ
ซอยสามนะครับผม
ร้านโมโอ๊ตครับ
อ๋อ ไปรับมะม่วงได้เลยนะผมทาง
ติดต่อผมได้เลย
ครับผม
ไปพี่หน่อย
มาเก็บตังค์เมื่อคืน
เดี๋ยวผมไปหาพี่แดงเดี๋ยวไปให้ก่อนห้าพันผมได้ไปหาพี่แดงวันนี้
บ้านเดี่ยว บ้านหลังเดียว บ้านแฝด มีหมดเลย
ถูกต้องหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะอ๋อบรรยากาศ ของมารวยนะคะ ก็เรียกว่า มารวยค่ะเขามา เลือกทำเลหรือว่าฮวงจุ้ยเป็นหลักของมังกรพี่เบา เพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งปังยิ่งอยู่ยิ่งรวยยิ่งใช้ไม่หมดนะ
เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยโครงการมารวยก็ใช้เนี่ย
ถูกต้อง
เป็นแบบแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
เรามองไปแล้วเหมือน
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นการแบบว่าเล่นเล่นตั้ง
อ่า นี่เลยเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
คิวนี้ก็จัด เต็มเลยครับห้าชุด เป็นร้านพี่แกเป็นร้านที่ขายถูกนะครับผม ลูกค้าก็เยอะนะ เพิ่มอีกถุงหนึ่ง
สง่างามเนาะเวลาเขาอยู่แบบมุมสูงเลยของโครงการบ้านมา
เขา
พูดธุรกิจมาเลยพี่ได้นะ
กำลังกายกันนั่นเองค่ะ
มีแบงค์ย่อยขอแบงค์ย่อยหน่อยนะครับ
ขอแบงค์ย้อยให้พ่อค้าหน่อยนะครับผม อู้นะครับ คิวยาวนะครับผม ชุดชุดละสามสิบบาทครับ ชุดหนึ่งครับชุดหนึ่งได้มะม่วงสองลูก ประวานหนึ่งลูก ต่อต่อแถวเลยนะครับผมแถวอยู่ท้ายแถวอยู่นู่นนะครับผม
มาหลายชีวิตเลยทีเดียว
ถูกที่สุดนะครับผมในในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม นี่
ไม่มีใครขายแน่นอนที่ราคานี้ ครับ
ปลาหวานถุงละสิบบาท ยี่สิบบาท
คุณภาพก็ดีนะคะวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างก็โอ้โห
เรียบร้อย
ทั้งหมดนะคะได้
ต่อด้วยต่อ
ได้รับแร มาตรฐานด้วยแล้วก็โครงการบ้านมารวยเนี่ยได้รับรางวัลหลากหลายรางวัลเลยที่เรา
ก็เป็นรางวัลโครงสร้าง ดีไซน์ ความโครงสร้างต่างๆที่โครงการบ้านมารวยเราได้รับรางวัลมา
ค่ะ ก็ดังนั้นค่ะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจค่ะมี plan อยากจะจองบ้านอยากจะซื้อบ้านนะคะก็สามารถเข้ามานะคะที่โครงการบ้านมารวยนั่นเองค่ะ
นะครับถ้ามาทำเรียนได้ก็จะเป็นฝ่ายขายก็รวมถึงการตลาดมาหลายท่านเลยทีเดียว
ใช่แล้วแล้วก็วันนี้นะคะต้องบอกว่าทุกๆวันที่เบาหวิวเขาจะมีการแสดงด้วยอย่างวันแรกเนี่ยเป็นแบบกระบองไฟ
ใช่
นะคะวันที่สองก็จะเป็น
<laughs>
วันที่สาม
ได้ยืด
มือเหมือนกัน
ครับผมยืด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 เหมือนกันครับ
แดงวันนี้เป็นอะไรยังไม่รู้
แล้วคนนี้ชุดหนึ่งนะ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับ
โครงการบ้านมารวยค่ะเขาบอกว่าสะดวกสบายมากแล้วก็ใกล้กับแหล่งนะคะเอ่อมีหมู่ช้างงามใกล้กับวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
ต่อแถวเลยนะครับท้ายแถวอยู่โน่นนะครับ
นะคะ
ต่อแถวเลยจ้า
ก็
หน้าสรรพสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่ไปสนามบินเนี่ยยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีกับโครงการโครงการมอเตอร์เวย์ แล้วก็วิ่งไปที่สนามบินถือว่าไม่ไกลเลยทีเดียว
ไม่ไกลเลยนะคะก็คือตอบโจทย์ให้กับลูกบ้านทุกท่านเลยแล้วก็นี่ค่ะในส่วนของบรรยากาศฟิตเนสของเรารู้ไหม
นี่
ชอบอย่างหนึ่งที่เราหวิวคือเคยเข้าไปในคลับเฮาส์ของเขา
ใช่
แล้วโครงการบ้านมารวยค่ะเขาสร้างเป็นตู้เติมน้ำเลยนะมาให้เอ่อลูกบ้านเนี่ยได้เล่นกันนี่ไม่ใช่ตู้ใหญ่อย่างนี้ บอกตรงนะไม่เคยเจอโครงการไหนที่เขาแบบดูแลลูกค้าดีจริงๆอ๋อใช่เพราะว่าเขาเชื่อมากๆเลยว่านอกจากลูกค้าที่มาซื้อบ้านของเราแล้วครอบครัวเดียวกันแล้วใช่ไหมเขาก็อยากจะคำนึงถึงนะคะในเรื่องของสุขภาพของแต่ละครอบครัวด้วย
อ่า คือเป็นกันเองกัน
รวยแล้วยังไม่พอต้องดูแล
ความเปรี้ยวก็จะมีสองขนาดนะ มีเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันนะครับผม เปรี้ยวก็เปรียบเสมือนเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับผม
ครัวได้มีความสุขเมื่อคุณ
ถ้าเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวน้อย
ถูก
หวานหวานนิดนึงนะครับ
นะคะซึ่ง
สองชุด
สำหรับท่านใดแล้วกันค่ะที่สนใจนะคะมี plan นะคะที่อยากจะซื้อบ้านอยากจะจองบ้านตอนนี้นะคะเอ่อ
ใหญ่ชุดละสี่สิบครับ
<laughs> ลูกใหญ่ชุดละสี่สิบบาท
บ้านกับโครงการมา
ก็จะมีค้ากันไปนะครับผม
เออเก้าร้อยบาทจบ
เพิ่มไหม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ราคาบ้านของเขานะคะเริ่มต้นอยู่ที่สอง
แปดสิบบาท
บาทก็จะ
อ๋อใช่ไหมเจ็ดสิบ
เก้าล้านบาทเท่านั้น
นี่คือราคาพิเศษมาก
พิเศษมาก
อ๋อ สอง
ที่ถูก
สองแถมหนึ่งนะผม
ใช่แล้วคุณภาพ
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผม อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะผม กับงานนมัสการ หลวงพ่อโสธรนะผม งานมีจนถึงวันที่ห้าธันวานะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
ปีนี้